มากันที่ช่วงคุ้ยมาคุยครับศาลจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ได้เตรียมที่จะจัดกิจกรรมไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินีนะครับซึ่งกิจกรรมนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง วันนี้เรามีแขกรับเชิญสองท่านนะครับคือคุณอรรถการฟูเจริญครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็คุณพฤษสันวงศ์ผู้พิพากษาประจำศูนย์ไกล่เกลี่ยศูนย์สมานฉันท์และสันติวิธีของศาลนะครับวันนี้อยู่กับเราในห้องส่งแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ ครับต้องถามนะครับต้องถามท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลก่อนเลยนะครับว่าที่ผ่านมาเรื่องของคดีความต่างๆในช่วงต้นปีมากน้อยแค่ไหนครับ
เอาละครับ ครับ
ครับขออนุญาตสรุปสั้นๆนะครับ
ครับ
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาศาลจังหวัดภูเก็ตมีคดีที่ ทั้งเกิดใหม่แล้วก็ค้างมาจากปีก่อนนะครับ
ครับ
เป็นจำนวนทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก คดี
เป็นหมื่นเลยนะครับ
ครับ
นะครับ ศาลจังหวัดภูเก็ตสามารถทำคดีแล้วเสร็จไปได้จำนวน เก้าพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง คดีคิดเป็น เจ็ดสิบสี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
มีคดีที่ค้างไปอยู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือปีนี้นะครับสามพันสองร้อยสี่สิบสี่
ครับ ครับ
คดี ซึ่งจำนวนเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่าแม้สำเร็จไปเยอะนะครับประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ปรากฏว่าคดีที่ค้างพิจารณาไปสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย
ครับ
สูงเป็นระดับหนึ่งของภาคแปด
โอ้ครับ
และนอกจากนั้นยังสูงที่สุดในประเทศไทย
ครับ
หมายความว่า อัตรากำลังของพวกสาเจ้าหน้าที่ที่ร่วมกันทำคดีอยู่ในศาลจังหวัดภูเก็ตเนี่ย
ครับ
แม้จะทำอย่างเต็มที่แล้ว ก็ยังมีคดีค้างมากที่สุดในประเทศไทยอยู่ดีครับ
ครับ
นั่นเป็นสาเหตุนะครับที่
ครับ
ต้องค้างเยอะ
นั่นก็คือสาเหตุหนึ่งที่เราต้องหาวิธีแก้ไข
ครับ
ครับ
ปรับปรุงระบบวิธีการทำงาน
ครับ
นะครับพูดง่ายๆพูดง่ายๆคือการบริหารการจัดการคดีนี้เราต้องมีการปรับปรุง
ครับ
ซึ่งในการปรับปรุงครั้งนี้เนี่ยก็มีการดำเนินการหลายขั้นตอนหลายวิธีนะครับแต่ที่จะมาคุยวันนี้ก็คงจะเฉพาะเรื่องการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
ครับ
ครับ
ไกล่เกลี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งในการที่จะช่วยให้เรื่องของคดีความลดน้อยลงไป
ถูกต้องครับ เป็นวิธีหลักครับวิธีการหลัก
วิธีหลักเลย
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ผมครับ
สำหรับกระบวนการส่งเสริมการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับเนื่องจากโอ้โหคดีเข้ามาสู่การพิจารณาของศาลล้นมือนะทุกวันนี้นะครับมีการนำการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมาใช้อย่างไรบ้างครับ
ครับ
ครับคือการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยขออนุญาตชี้แจงก่อนนะครับว่าคดีที่นำเข้าสู่การไกล่เกลี่ยได้
ครับ
จะมีอยู่ สองสาม ประเภทประเภทแรกก็คือคดีแพ่งทั้งหมดนะครับ
ครับ
สองก็คือคดีอาญาที่เป็นคดีความผิดต่อส่วนตัว
ครับ
นะครับสามเป็นคดีอาญาที่ราษฎรฟ้องกันเองนะครับคดีทั้งสามประเภทนี้สามารถนำเข้าสู่ระบบไกล่เกลี่ยของศาลได้ นะครับ
ครับ ก็เป็นสามประเภทนะครับที่จะนำเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยนะครับแล้วประเภทคดีที่จะจัดเข้าสู่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยอย่างที่บอกเป็นสามประเภทดังกล่าวนะครับส่วนใหญ่เนี่ยประเภทไหนที่จะเข้าสู่การไกล่เกลี่ยมากที่สุดครับ
ส่วนใหญ่เราจะเป็นคดีแพ่งนะครับคดีแพ่งเนี่ยเราแบ่งได้เป็นสองประเภทคือคดีแพ่งสามัญคือคดีแพ่งทั่วๆไปนะครับกับคดีคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ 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 ครับ
นะครับซึ่งคดีคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยจะมีจำนวนมากในศาลนะครับและ
ฮะ
ในคดีคุ้มครองผู้บริโภคนี่เองเนี่ยโดยกฎหมายเองก็กำหนดว่าต้องมีการไกล่เกลี่ยก่อนทุกคดี
ครับ ครับ
ก่อนที่จะมีการพิจารณาคดีนะครับต้องมีการไกล่เกลี่ยก่อนทุกคดีซึ่งเดิมเนี่ยในการไกล่เกลี่ยของศาล
ครับ
ก็จะใช้วิธีว่าอย่างเช่นคดีคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย
ครับ
เราก็ถือว่าเมื่อกฎหมายบังคับเราก็นำเข้าสู่การไกล่เกลี่ยก่อนส่วนคดีแพ่งสามัญเนี่ยเราจะใช้วิธีว่าแล้วแต่ความต้องการหรือความประสงค์ของคู่ความว่าประสงค์จะไกล่เกลี่ยพูดคุยกันหรือเปล่านะครับ
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยนอกจากวิธีที่พูดดังกล่าวแล้วเนี่ยมันยังไม่เพียงพอนะครับเพื่อเป็นการเร่งหรือเป็นการชักจูงชวนชวน <coughs> เชิญชวนให้ประชาชนเข้าสู่ไกล่เกลี่ยได้ง่ายมากขึ้นก็คือจะมีการไปคัดคดี
ครับ
ครับ
แพ่งที่มีโอกาสที่น่าจะตกลงกันได้
ครับ
เข้ามาสู่ระบบการไกล่เกลี่ยแล้วเชิญมาพูดคุยกัน
ครับ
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 ถามผู้พิพากษาประจำศูนย์ไกล่เกลี่ยสักหน่อยนะครับ
ต้องถามครับหัวหน้าพฤกษ์บ้าง
ว่าคดีไกล่เกลี่ยสำเร็จมาแล้วเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ จากที่มีมา
คือณปัจจุบันนี้การไกล่เกลี่ยเป็นถือว่าเป็นเอ่อหมายความว่า
ครับ
<coughs> คือคดีสามารถสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนี้ตีให้ประมาณ
ครับ
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในการไกล่เกลี่ยทั้งหมด
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าสูงนะครับ ครับ แล้วคาดว่ากระบวนการไกล่เกลี่ยเนี่ยจะช่วยแบ่งเบางานได้มากน้อยแค่ไหนครับ
คือปัจจุบันนี้เป็นการริเริ่มโครงการไกล่เกลี่ยให้เต็มรูปแบบนะครับ
ครับ
แต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยเชื่อว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทจะดำเนินการควบคู่ไปกับการสืบพยาน
ครับ
หรืออาจจะเป็นการกระทำที่เอ่อปฏิบัติพร้อมกันหรือเท่ากันไปเลยครับ เพราะว่าการไกล่เกลี่ยนี้จะเป็นกระบวนการสำคัญที่สามารถลดคดีได้มากที่สุด
ชาวบ้านได้ประโยชน์อะไรจากการไกล่เกลี่ยครับ
ครับ
ทั้งฝ่ายผู้ฟ้องทั้งผู้ถูกฟ้อง
ครับ
คือการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ยสิ่งที่ชาวบ้านจะได้อย่างแรกก็คือการรักษาสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน เพราะว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนั้นเหมือนกับว่าชาวบ้านเป็นผู้ร่วมเขียนคำพิพากษาออกมาด้วยกันคือคำพิพากษาตามยอม
ครับ
หมายความว่าถ้าคู่ความประสงค์เช่นไร ข้อตกลงเป็นอย่างไรในการระงับข้อพิพาท คู่ความจะเป็นผู้ร่างข้อกำหนดนั้นขึ้นมาเอง โดยให้ผู้พิพากษาเป็นผู้พิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งครับ
เรียกว่าเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายนะครับ
ครับ
เรื่องของการไกล่เกลี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผลสำเร็จนะครับ
อย่างที่ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลพูดไปเมื่อสักครู่ว่าโอ้โหคดีนี่เยอะทีเดียวนะครับในพื้นที่ของเรานะครับ
ครับ
ทางหน่วยงานของเราบุคลากรนะครับ มีความพร้อมอย่างไรบ้างนะครับ เจ้าหน้าที่รวมถึงจำนวนห้องไกล่เกลี่ยนะครับสำหรับประชาชนที่มาติดต่อรับบริการครับ
สำหรับงานไกล่เกลี่ยเนี่ยนะครับปัญหาเรื่องบุคลากรเป็นปัญหาของทุกองค์กรของรัฐ
ครับ
นะครับทางศาลจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีท่านผู้พิพากษามาประจำการพร้อมที่ทำงานเนี่ยอยู่เพียง ยี่สิบ ท่าน
ครับ
ครับ
ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆนะครับ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับศาลจังหวัดสงขลา ศาลสงขลาเนี่ยมีคดีเกิดใหม่ค้างเก่ารวมกันต่อปีเนี่ยประมาณ แปดพัน กว่าเรื่อง
ครับ
ศาลจังหวัดสงขลามีผู้พิพากษา ยี่สิบเจ็ด คน
ครับ คดีแปด
สูงกว่าเรา
คดีของศาลจังหวัดสงขลาน้อยกว่าเราเนี่ยประมาณสี่พัน
พันกว่านะครับ ครับ
กว่าเรื่องครับ
ครับ
แต่มีผู้พิพากษามากกว่าเราเจ็ดคน
อืม มากกว่าเรา
อืมครับ
นะครับ นั้นต้องเข้าใจว่าสภาพความจำกัดของศาลจังหวัดภูเก็ต ยังมีความจำกัดในเรื่องของบุคลากรที่ทำงานในส่วนของ
ครับ
งานไกล่เกลี่ยและงานสมานฉันท์สันติวิธี
ครับ
ซึ่งเป็นงานที่ทางสำนักงานศาลยุติธรรมให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก
ครับ
ครับ
ศาลจังหวัดภูเก็ตเองแม้จะขาดบุคลากรก็จำเป็นต้องจัดท่านผู้พิพากษาลงไปประจำศูนย์ดังกล่าวสองท่านก็คือท่านพฤกษรวงศ์กับอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
<coughs> คือท่าน รวมแล้วเป็นสองท่านนะครับเพื่อไปทำงานด้านนี้โดยเฉพาะช่วยงานทางด้านการไกล่เกลี่ยแล้วก็งานสมานฉันท์
ครับ ครับ
นะครับ
อย่างปีนี้ครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นปีมหามงคล
ครับ
ของปวงชนชาวไทยด้วยนะครับ ทางศาลเนี่ยมีโครงการนะครับ ก็คือร่วมใจไกล่เกลี่ยเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินีนะครับ โครงการนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
คือโครงการนี้เป็นโครงการเพื่อ
ครับ
เฉลิมฉลองในวโรกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ
ครับ
เอ่อ เฉลิม มีอายุครบรอบ แปดสิบ พรรษาครับ
ครับ
ครับ
ก็เลยศาลจังหวัดภูเก็ตร่วมกับสำนักงานศาลยุติธรรม เลยจัดโครงการร่วมใจไกล่เกลี่ยเฉลิมพระเกียรติขึ้น
ครับ
ในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าห้าห้า
ครับ
จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าห้าห้า เป็นต้นไปครับ
ครับ คือหลายคนอาจจะไม่ทราบว่ารูปแบบของงานเนี่ยเป็นอย่างไร
ครับ
มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เผื่อคุณผู้ชมที่ดูอยู่ครับ
คือรูปแบบของงานเนี่ยไม่คือเฉพาะสองเดือนนี้จะเป็นสองเดือนที่
ครับ
เน้นเกี่ยวกับเรื่องไกล่เกลี่ยโดยเฉพาะ
คือเปิดเรื่องให้ชาวบ้านหรือว่าผู้ที่มีคดีความอยู่ในศาลเข้าไปที่ศาลนะฮะเข้าไปแจ้งเรื่อง
ครับ
ใช่ครับคือสามารถสามารถไปแจ้งที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยได้ว่า
ร้องเรียนไว้หรือว่าไง
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายประสงค์ที่จะทำการไกล่เกลี่ย
ครับ
ทางศาลจังหวัดภูเก็ตพร้อมที่จะทำหน้าที่และให้บริการโดยจัด
ครับ
จัดเตรียมให้ผู้ประนีประนอมที่มีความรู้ความสามารถนะครับในการ
ครับ
แนะนำในการช่วยเหลือในการให้คู่ความสามารถระงับข้อพิพาทได้ทุกวิถีทางครับ
ครับ ก็คือในช่วงสองเดือนนี้จะมีผู้ให้บริการเป็นพิเศษนะครับ
ก็คือทางศาลหรือทางศูนย์เอง
ครับผม
คือทางศาลและทางศูนย์ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยใช่ไหมฮะ
คือข้อกำหนดในการระงับข้อพิพาทเนี่ย โดยหลักแล้วจะต้องเป็นคู่ความที่เป็นผู้กำหนดเอง
ครับ
ผู้ประนีประนอมเป็นผู้แนะนำและชี้แนะหาทางออกให้กับคู่ความสามารถหาทางออกร่วมกันได้
อืม แนะนำ ครับ
ครับ เอาละครับ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายนี้นะครับ ให้ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลนะครับ จังหวัดภูเก็ตนะครับ เชิญชวนให้ผู้ที่สนใจนะครับ มาเข้าร่วมโครงการนะครับ หรือว่าสอบถามรายละเอียดได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ ก็ <coughs> สามารถติดต่อ ประชาชนผู้มีอรรถคดีนะครับที่มีความสนใจ ที่จะทำการไกล่เกลี่ยคดีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในศาล จริงๆแล้วเนี่ยทางศาลเนี่ย พร้อมที่จะดำเนินการไกล่เกลี่ยให้ทุกคดีอยู่แล้วแต่เนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นปีมหามงคลนะครับก็พวกเราก็พร้อมใจกันที่จะทำงานนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับก็ผู้ใดสนใจก็ติดต่อขอรายละเอียดได้ที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยของศาลจังหวัดภูเก็ตนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง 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 หก ศูนย์นะครับ ย้ำนะครับศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง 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 หก ศูนย์ต่อหกศูนย์ครับ
ครับ
ครับ
หรือจะติดต่อมาทางเว็บไซต์ของศาลจังหวัดภูเก็ตก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส ยู เค ซี ดอท ซี โอ เจ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ
ครับผม
นั่นก็คือหลากหลายช่องทางในการติดต่อเพื่อเข้าไป
ครับ
ยังศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนะครับศาลจังหวัดภูเก็ต
ก็เรียกได้ว่าเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติที่มีประโยชน์กับประชาชนนะครับในพื้นที่อันดามันของเรามากทีเดียวนะครับ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับสำหรับแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดภูเก็ตนะครับ คุณอรรถการฟูเจริญ แล้วก็ผู้พิพากษาประจำศูนย์ไกล่เกลี่ยศูนย์สมานฉันท์และสันติวิธีของศาลนะครับ คุณพฤษสันวงศ์นั่นเองครับ
ครับขอบพระคุณทั้งสอง
ครับ
ขอบคุณครับ
ท่านครับ
ที่ให้เกียรติกับข่าวเช้าอันดามันนะครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
เอาละครับในช่วงท้ายเรามาเฉลยนะครับ ผู้ที่ตอบคำถามร่วมสนุกกับเรานะครับ ที่เราถามไปว่าผู้สนับสนุนนะครับเกาะติดภูเก็ตเกมส์ของเราเนี่ยนะครับ มีกี่รายแล้วก็หน่วยงานใดบ้างนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะครับสำหรับผู้ที่ตอบถูกก็คือคุณอมรรัตน์สิงห์จอดนะครับ แล้วก็คุณริสายี่สิบนั่นเองนะครับ
ครับทั้งสองท่าน
ก็มาติดต่อรับของรางวัลกับเราได้เลยนะครับ เอาล่ะนะครับ เรามาเฉลยกันด้วย แล้วก็รวมถึงต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับการสนับสนุนข่าวเช้าอันดามันนะครับ
ก็หกหน่วยงานเช่นเคยนะครับเริ่มด้วย
ครับ ครับขอบคุณนะบริษัทมิวเอนจิเนียริ่งซิสเต็มจำกัดครับ
บริษัท ครับ ครับเจ้าฟ้าการ์เด้นโฮมเกาะแก้วนะครับ
โรงพยาบาลสิริโรจน์
โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตครับ
พิโซนากรุ๊ปครับ
และพรทิพย์ภูเก็ตครับ
วันนี้ก็หมดเวลาของข่าวเช้าอันดามันแล้ว เราสองคนทีมงานแล้วก็ทุกๆท่านนะครับในที่นี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน
นะครับ
กลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ